ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่จิมทอมสันนะคะ สถานที่ตรงนี้ที่ที่ฉันยืนอยู่ตรงนี้คือเรือนอีสานค่ะ มีทั้งหมดประมาณ 10 หลังด้วยกันนะคะ ทั้งเรือนไทยโคราช แล้วก็เรือนอีสานหลากหลายเรือน แต่สิ่งที่น่าสนใจที่ที่ฉันจับอยู่ตรงนี้นะคะ นี่คือการนำเส้นฝ้ายเส้นใหญ่นะคะ มาร้อยรวมกันจากสี่ทิศนะคะ เป็นตาสวรรค์ทางอีสานเรียกว่าตาแหลวค่ะนะคะ สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ นั่นก็คือหมายความว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะ ตาแหลวหรือตาสวรรค์นี้มองเราอยู่ และสิ่งที่น่าสนใจนะคะ ทางต่างประเทศนะคะ ก็จะมีตาแหลวเหมือนกัน ซึ่งได้เห็นภาพมาลูกค้าก็จะเล่าให้ฟังที่เม็กซิกันค่ะ ชาวเม็กซิโกเองนะคะ ก็จะมีตาแหลวเหมือนกันค่ะ ความหมายเดียวกันคือตาสวรรค์นะคะ เพราะฉะนั้นหากว่าเราทำความดีอย่าได้ไปกลัวเลยค่ะ ตาสวรรค์ช่วยเหลือแล้วก็มองเราอยู่ ขอให้เราคิดดีพูดดีทำดีค่ะ อย่าลืมนะคะมาท่องเที่ยวกันค่ะ ที่นี่ปักธงชัยค่ะ จังหวัดนครราชสีมาจิมทอมสันนะคะ 1 ปีเพียงแค่ 1 เดือนเท่านั้นนะคะ โดยประมาณเปิดตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคมนะคะ จนถึง 5 มกราคม อย่าลืมพาครอบครัวมาเยี่ยมชมนะคะ ที่นี่จิมทอมสันเรือนอีสาน จิมทอมสันปักธงชัยโคราชสวัสดีค่ะ